กลับมาพบกับรายการ The Way ถนนคนมีฝัน รายการที่จะพาเพื่อนๆและน้องๆไปสู่เส้นทางแห่งความฝัน เพื่อเป็นแนวทางแห่งการศึกษาในอนาคตค่ะ ในช่วงตามฝันในวันนี้นะคะ เดี๋ยวฟางจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปรู้จักกับอาชีพเจ้าหน้าที่ป่าไม้ ว่าพวกพี่ๆเขาเนี่ยทำงานเกี่ยวกับอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ช่วงตามฝัน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ฟางอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่ะ เขตอนุรักษ์สัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะ ซึ่งเป็นที่รู้จักดีของนักท่องเที่ยวทั้งหลายเลยล่ะค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยฟางจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่นี่ค่ะ ว่าพวกพี่ๆเนี่ยเขามีการทำงานเกี่ยวกับอะไรกันบ้าง อะไรที่เขาต้องทำในแต่ละวันนะคะ ค่ะ และอันดับแรกในวันนี้นะคะ ฟางจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปพบกับหัวหน้าฝ่ายอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะคะ ซึ่งท่านเนี่ยจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการทำงานของเจ้าหน้าที่ป่าไม้ค่ะ
ครับสวัสดีครับผม ชยงบัวบานนะครับตำแหน่งเจ้าพนักงานป่าไม้ชำนาญงานนะครับทำหน้าที่หัว หัวหน้างานบริหาร ฝ่ายอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ ถ้าลักษณะการทำงานก็จะมีในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ยมีทั้งหมด สี่ฝ่ายนะก็คือฝ่ายบริหารทั่วไปนะครับฝ่ายอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติตรงนี้นะครับแล้วก็ฝ่ายนันทนาการสื่อความหมาย ฝ่ายวิชาการ ลักษณะการทำงานของฝ่ายบริหารก็เป็นในเรื่องของการควบคุมดูแลวัสดุครุภัณฑ์ต่างๆของสำนักงานครับ ฝ่ายอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติมีหน้าที่ในการปกป้องรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตลอดจนสัตว์ป่า นะครับ ส่วนฝ่ายนันทนาการสื่อความหมายก็จะทำหน้าที่ในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์นะครับการปฏิบัติงานทางด้านการมีส่วนร่วมของมวลชนนะครับส่วนฝ่ายวิชาการก็จะปฏิบัติงานเกี่ยวกับเรื่อง การศึกษาวิจัยทางวิชาการ สายงานวิจัยหลักๆนะครับถ้าเป็นงานในระบบงานของราชการตัวตัวราชการเอง ก็จะเป็น เอ่อเป็นผู้มีส่วนร่วมในคณะวิจัยอย่างเช่น หากสถาบันหรือสถาบันมหาลัยหรือสถาบัน เอ็น จี โอ มีความประสงค์จะขอเข้าทำงานศึกษาวิจัยเรื่องใดเรื่องหนึ่งในเขตอุทยานนั้นจะมีระเบียบว่าด้วยการเข้าไปศึกษาวิจัยในเขตอุทยานแห่งชาติจะต้องขออนุญาตไปยังกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ซึ่งหลักเกณฑ์การขออนุญาตนั้นจะต้องหนึ่งต้องให้เจ้าหน้าที่ของอุทยาน คือฝ่ายวิจัยเนี่ยมีส่วนร่วมในงานวิจัย สองเมื่อทำการวิจัยแล้วผลงานวิจัยจะต้อง สำเนาให้กับทางกรมอุทยานนะฮะสาม เรื่องของการวิจัยนั้นจะต้องไม่มีผลกระทบต่อ ภาพลักษณ์ของการทำงานของกรมอุทยานและของประเทศคนที่สนใจจะเข้ามาทำงานทางด้านทรัพยากรป่าไม้เนี่ยนะครับอันดับแรกก่อนสุขภาพ ต้องต้องต้องพร้อมปฏิบัติงานเนื่องจากการทำงานในป่าในเขาเนี่ยนะครับถ้าเป็นผู้หญิงนี่ก็ค่อนข้างลำบากหน่อยนะฮะ ถ้าเป็นผู้ชายนะครับ แล้วมีใจรักธรรมชาติเนี่ยก็ก็สอบเข้ามาได้ คือนอกจากที่จะบรรจุเป็นข้าราชการแล้วสมมุติว่าถ้าน้องๆทั่วไปสนใจนะครับ ก็จะมีตำแหน่งในสายงานเกี่ยวกับเรื่องของ การรับเป็นเหมือนลูกจ้างชั่วคราวมาก่อนแต่ปัจจุบันเขาเรียกพนักงานจ้างเหมา ก็จะมี การ รับสมัครพนักงานจ้างเหมาทุกๆสิ้นปีงบประมาณก็คือวันที่หนึ่งตุลาของทุกๆปีก็จะมีการเปิดรับสมัครพนักงานจ้างเหมานะครับซึ่งตรงนี้ยังเปิดโอกาสให้เข้ามาทำงานอยู่ นะครับอย่างเช่นน้องๆวนศาสตร์บางครั้งบรรจุเป็นข้าราชการไม่ได้ เขาก็ ก็มาทำงานเป็นพนักงานจ้างเหมาวุฒิปริญญาตรีอัตราจ้างวุฒิปริญญาตรีก็มีอันนี้ก็มีนะครับผม การทำงานด้านป่าไม้เนี่ยนะครับถ้าเป็นข้าราชการนะครับก็จะมีการบรรจุจาก สองหน่วยงานสอง สองสถาบันคือ คณะวนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กับ โรงเรียนป่าไม้จังหวัดแพร่ซึ่งปัจจุบันเนี่ยโรงเรียนป่าไม้จังหวัดแพร่ ได้ปิดตัวลงไปเมื่อปีสามเจ็ดนะครับถ้าจำไม่ผิด ปัจจุบันก็คงจะเหลือแต่คณะวนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งจะต้องมีการสอบสอบเข้าไป ทาง กรมอุทยานเองมีเจตนาในการที่จะปกป้อง รักษาทรัพยากรธรรมชาติสัตว์ป่าตลอดจนสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับ เพื่อเป็นสมบัติสืบทอดต่อไปยังเยาวชนรุ่นหลังนะครับเพราะนั้นก็ยินดีมากหาก มีผู้สนใจที่จะมาร่วมอุดมการณ์เดียวกันกับเรานะครับถ้าไม่ได้จบสายวนศาสตร์จริงๆกรม อุทยานเองก็ยังมีตำแหน่งอย่างเช่นนักวิทยาศาสตร์ตรงนี้เราลืมไปก็จะมีนักวิทยาศาสตร์นะครับ ช่างรังวัดก็รับสถาปนิกก็รับนะครับแต่นี้เขาเปิดมากขึ้นแต่ว่าบุคคลที่จะเข้าทำงานสายนั้นเขาเรียกว่าเป็นสายสนับสนุน ซึ่งการเจริญเติบโตก็ก็จะมีข้อจำกัดไม่เหมือนสายตรงนะครับอันนี้ก็ฝากน้องๆว่าสนใจก็ยินดีแล้วก็ติดตามข่าวสารนะครับ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็ติดต่อได้ตามอุทยานที่อยู่ใกล้บ้านนะครับก็ยินดีมากครับผม
คำถามประจำสัปดาห์นี้ อะไรคือสิ่งที่บ่งชี้ถึงความอุดมสมบูรณ์ของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ หากทราบคำตอบแล้ว โทรมาตามเบอร์โทรศัพท์ข้างหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ ผู้โชคดีสามท่านที่ตอบถูก รับของที่ระลึกจากทางรายการของเราไปเลย หากน้องๆมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเรียน หรืออยากสมัครเข้ามาร่วมรายการกับเรา ติดต่อมาได้ตามที่อยู่ข้างหน้าจอนี้นะคะ